อืมดูไก่น้อย ที่สวนของเรานี่ไก่แจ้เยอะมากๆเลยนะ ไก่แจ้นี่มันแพร่พันธุ์ค่ะค่ะเด้อพี่น้องจ๋าคุณนะ เอาเอาเอาลูกมันออกไม่ได้ เอาจากไหนล่ะ ลูกออกไม่ได้ เอา ไปไปหาแม่เลย อ้าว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  <laughs> ไก่หน่อย โอ้ย ไก่หน่อยหลายหลาย อือหือ เอาเอาเอา อัพตกน้ำแล้ว โอ้ย มันจะขึ้นได้ไหมอ่ะ ไก่น้อยมันตกน้ำออกขึ้นละขึ้นละขึ้นได้ละ ถ้ามันหลายคักซะคุณเอาแม่มันน้ำมันอ่ะ ไก่น้อย ป้าดบักละมุด บักละมุด เยอะมากๆเลย นี่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ออกดอกปีนี้แต่ว่าไม่ติดลูกไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่ มันไม่ดกมันเป็นปีแรก ปีแรกที่ติดลูก โอ้ยนกก็จะเป็นหลาย ปะ นกก็เยอะแยะเยอะแยะเพื่อมาหากินปลาเรา สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะป้ามาลีก็ออกมาโทมาทา ออกมาหน้าคือเก่าเด้อจ้าที่นี่คือโคกหนองนามาลีวัลย์นะคะ พิกัดอยู่ที่หมู่บ้านนิคมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง วันเสาร์เอ้ยวันนี้วันอาทิตย์แล้ว แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยเมื่อวานนี่วันเสาร์บ่ได้ออกมาเมื่อวานนี่อากาศดี ดี ลมพัดเย็นจะตายเมื่อวานไม่มีแดดเลยแต่พอวันนี้วันอาทิตย์เราออกมาโอ้ย แดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเลยเดี๋ยวจะพาออกมาเก็บผักกันนะคะเพราะว่าในแต่ละสัปดาห์นี่ป้ามาลีก็จะออกมาเก็บผัก แล้วแต่ว่าจะได้ผักอันนั้นผักอันนี้เนาะมื้อนี้ก็จะมาเก็บบักเขือก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาเก็บบักเขือกันนะจ๊ะ มะเขือต้นนี้ เอ้า มีใครมาเก็บก่อนเราไหมเนี่ย มีใครมาเก็บก่อนเราไหม โอ้ยบักเขือเป็นแมง เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยานะคะพี่น้องจ๋า มะเขือปลูกตามธรรมชาติจ้ะฮะอ้าวผุนหักกิ่ง กิ่งหักหลายกิ่งแล้วนี่เพราะว่ามันดกไง เพราะว่ามันดกมันก็เลยกิ่งหักตัวเองปุ่นอะ ลูกใหญ่ๆลูกโตๆ <laughs> เอาหมดเลย นี่หักต่ำโอ้ย แล้วก็มีแมงเลยเนาะมีแมงกินนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ฉีดยาแต่ว่าลูกเขาใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่อ่อนอร่อย มะเขือต้นนี้นี่ก็คือ ลูกอ่อนๆอร่อยมากลูกใหญ่ๆอ่อน มะเขือเปราะ ป้ามาลีหนูชอบมากเลยมะเขือเนี่ยเพราะว่าทำได้หลายเมนูเนาะ มะเขือเพราะว่าหวานมะเขือส้มมันออกหวานค่ะ อ่อนๆหวานๆ อ่อนๆหวานๆเลย แต่ละสัปดาห์ก็ออกมาหา อาหาร เยอะอยู่นะ ต้นเดียวก็ได้เยอะอยู่นะคะเดี๋ยวไปต่อมีอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวมาเก็บมะเขือกันจ้า มีไหมต้นนี้มีไหมต้นนี้ทำไมมันมีลูกเอ้าอันนี้มันเป็นบักเขือ คนละแบบตัวนี้อันนี้มะเขือคืนด้วยนี่ อ๋ออันนี้มะเขือคืน มะเขือคืนต้นนี้นี่อร่อยด้วยนี่ เอ้านี่มันเป็นมะเขือคืนป่ะนี่เออนี่น้ำ นี่ มะเขือคืนแต่มีน้ำ มะเขือคืนก็เอา ใครชอบกินแบบเหลืองๆก็รอให้มันเหลืองแต่ป้ามาดีชอบกินแบบลูกอ่อนนี่แหละ พอจีบมาเก็บเอาเด้อเจ้านะมะเขือ มะเขือต้นนี้อร่อย โอ้ยมันมีน้ำ ต้มจิ้มน้ำพริก ต้มจิ้มน้ำพริกนี่อร่อยมาก สองต้นพอดี อืมน้ำเหรอพี่น้องเอ๋ย <laughs> โอ้ยมะเขือมีน้ำ มะเขือมีน้ำ เอาไปต้มกินกับต้มกับแจ่วแซ่บ ไม่ต้องรอให้มันเหลืองเนี่ยถ้าเหลืองแล้วมัน บดแซ่บมันกินเม็ดไม่ได้อันนี้เรากินต้มแล้วจะต้องเม็ดเลย มะเขือคือ มะเขือคือ จะแก่กัน จะแก่แล้ว พอดีเราเอาไปต้มกินกับน้ำพริกของอาจารย์เบียร์คนเก่งทำ เออโอ้ยน้ำ น้ำมะเขือตำมือ น้ำมะเขือตำมือค่อยแล้ว ไม่ได้เอาอันนี้มาไม่ได้ใส่ถุงมือ อู้ดีจังเลยมะเขือต้นนี้ มะเขือ ปลูกไว้กินเองเนาะสองสามต้นก็กินไม่หมดนะพี่น้องเอ๋ยกินไม่ทันแล้ว ปลูกไว้สองสามต้นกินกันไม่ทันกันเลยทีเดียว จนว่าเหลือได้แบ่งปันกันนู่นแหละ ได้เยอะแล้วไปต่อ ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อเลยจ้าเอาเดี๋ยวไปดูข้าวโพดกันสิไปดูข้าวโพดกันสิพี่น้องจ๋าเพิ่นปลูกข้าวโพดไว้ จะพอได้เก็บกินหรือยัง พอที่จะเก็บกินหรือยัง ข้าวโพดหลังนานะคะพี่น้องจ๋า ข้าวโพดม่วงแต้มน้องชายเพิ่งปลูกไว้เอ้านี่มะเขือต้นนี้ก็มีมีลูกไหมอ่ะ มีอยู่เด้นี่เห็นไหม โอ้ย มีลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยมันยังไม่แก่นะพี่น้องจ๋านี่มันยังอ่อนๆอยู่เลย มะเขือพันธุ์นี้ดีจริงๆ ดูสิ มะเขือ ซิมีอีกไหม ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆแต่ว่ามันยังไม่แก่มันยังอ่อนอยู่เลย โอ้โห ได้เยอะ ไปใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวไปใส่ตะกร้าก่อนถือตะกร้ามาพี่น้องจ๋ารอกันอยู่ตรงนั้นก่อนนะจ๊ะ เอาตะกร้าก่อน โอ้ยมาแต่ละวันนี่ก็ถือตะกร้าขากินไปเต็ม หายเต็มหาด มะเขือปลูกไว้พอได้กินไหมเออ ปลูกไว้พอได้กิน นี่ ตะกร้าหนึ่ง ตะกร้ามะเขือของเราได้แล้ว เดี๋ยวไปดูข้าวโพด ข้าวโพดจะพอเก็บหรือยัง ข้าวโพดพอเก็บหรือยังเนาะ อาทิตย์หน้ามั้งนี่เนาะ อาทิตย์หน้าถึงจะพอเก็บนะ ข้าวโพด ใครจะรอกินข้าวโพดต้มนี่ต้องรออาทิตย์หน้านะจ๊ะ ที่ตลาดเขาขายสองฝักยี่สิบก็แปลว่าฝักละสิบบาท ป้าจิตเพิ่นเหมาแล้ว ป้าจิตเหมาแล้วยี่สิบกิโลนะจ๊ะ ข้าวโพดเหนียวม่วงแต้มค่ะเอ้ายังไม่กินมั้นี่ อะไรมากินนี่ใครมาแอบกินนี่ ใครมาแอบกินอืม กระรอกหรือเปล่า กระรอกยังไหนอันนี้มันแก่แล้วเด้อนี่เด้ออันนี้มันแห้งแล้ว น่าอีกสองวันก็เก็บได้แล้วนี่ไม่ต้องรอถึงอาทิตย์ถ้ารอถึงอาทิตย์นี่ จะแก่เกินไปเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียว ม่วงแต้ม <laughs> ฝีมือปลูกโดยพานหลังนะคะอาชีพหลังนาของเราเนาะ ตรงนี้ก็คือก่อนหน้านี้เราปลูกอ่าปลูกอ่าข้าวก่ำลืมผัวไงนะปลูกข้าวก่ำลืมผัวไว้ นี่ยังมีต้นอยู่เลยยังมีร่องรอยของต้น ต้นข้าวหลงเหลืออยู่เลยเห็นไหมคะ ต้นข้าวก่ำ ต้นข้าวก่ำยังออกเต็มเลยเห็นไหม เห็นไหมคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันเป็นแปลงนาหลังจากที่เอ่อเกี่ยวข้าวออกแล้วก็หาพืชมาปลูกหลังนาส่วนมากที่นิยมทำแถวบ้านป้ามาลีก็นี่แหละจ้ะปลูกข้าวโพดเนาะ ปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกฟักทองแตงกวาอะไรพวกนั้นนะคะ อันนี้พอดีเก็บแล้วไปฝั่งนู้นเพิ่งปลูกใหม่ ฝั่งนู้นเพิ่งปลูกใหม่นะคะ เราปลูกแบบอินทรีย์นะจ๊ะ ปลูกแบบอินทรีย์เห็นไหม มันก็มีแมลงมารบกวนบ้างเนาะ นี่แหละจ้าปลูกหมุนเวียนกันไปพอฝั่งนู้นพอข้าวโพดฝั่งนู้นได้เก็บใช่ไหมฝั่งนี้ก็จะโตทันกันพอดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้จ้าป้ามาลีเพจโคกหนองนามาลีวัลย์นะคะแล้วก็ฝากช่อง YouTube มาลีวัน Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า